จังหวัดอุดรธานี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เทศบาลตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียง ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับอุตสาหกรรมไมซ์และการท่องเที่ยว กิจกรรมหลัก การส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกโลกบ้านเชียง ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานวัฒนธรรมบ้านเชียง ตามกรอบนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรม เศรษฐกิจวัฒนธรรมใหม่ สร้างรายได้เสริมคุณค่า พัฒนาสังคม และประเด็นการพัฒนาจังหวัดอุดรธานีที่ สี่ การยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรม ไมซ์ การกีฬา การท่องเที่ยวเชิงคุณค่า การใช้ศักยภาพและอัตลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีรองรับการแข่งขันทุกรูปแบบ โดยภายในงานมีกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ประกอบด้วย พิธีบวงสรวงบรรพบุรุษชาวบ้านเชียง พิธีบวงสรวงปู่ขุนเชียงสวัสดิ์ และการรำบวงสรวง โดยมีนางรำนายรำกว่า ห้าร้อย คน การจัดนิทรรศการพิเศษ เรื่องสร้างสรรค์ปั้นดิน โดยเล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาของวัฒนธรรมบ้านเชียงและวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผา ขบวนแห่วิถีชีวิตและประเพณีวัฒนธรรมมีผู้ร่วมขบวนแห่กว่า หนึ่งพัน คน โดยมีกินิวัฒน์ นาคนวลผู้เข้าประกวด Mister Tourism World สองพันยี่สิบสอง ได้นำชุดประจำชาติ มรดกโลกบ้านเชียง มาร่วมขบวนโชว์สร้างความฮือฮาและความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมตอน ตำนานวิถีชีวิตมรดกโลกบ้านเชียงกับนักแสดงกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงนาฏลีลามวยไทยโบราณ การแสดงหมอลำกลอนพื้นบ้าน กิจกรรมการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น อาทิ การจำลองวิถีชีวิตชุมชนบ้านเชียง พิธีสู่ขวัญ สะเดาะเคราะห์ เสริมสิริมงคล การมัดหมี่ การทอผ้า การทำผ้าบาติกลายบ้านเชียง การทำอาหารพื้นถิ่น การละเล่นพื้นบ้าน การปั้นหม้อเขียนสี และการแสดงวิถีชีวิตวิถีคนวิถีควาย นอกจากนี้สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี ร่วมนำคณะศิลปินนักปั้นนานาชาติ Interkeramos Thai ร่วมจัดกิจกรรมเสวนาวิชาการในหัวข้อ อารยธรรมเครื่องปั้น มรดกดินโลก และกิจกรรมเวิร์กช็อปร่วมกับศิลปินพื้นบ้านในตำบลบ้านเชียง โดยมีนักเรียนนักศึกษาร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน ตลอดการจัดงานทั้ง สาม วัน มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า ห้าหมื่น คน ผลกระทบทางเศรษฐกิจกว่า สองร้อย ล้านบาท สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี มุ่งสืบสาน สร้างสรรค์ และต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นและมรดกโลก ผ่านการสร้างความตระหนักและรับรู้ในคุณค่าของทุนทางวัฒนธรรม หรือ Soft Power ที่สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมตลาดของแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป